บุญทานที่เราพวกเราทำ ไม่ว่าจะเป็นกฐินหรือเป็นผ้าป่าหรือเป็นบุญอะไรก็แล้วแต่ ตั้งไว้ในพุทธศาสนาถ้าต้องการให้เป็นผลใหญ่บุญใหญ่ ต้องตั้งปรารถนา ให้ได้พบพระนิพพานด้วยผลแห่งทาน อันนี้มันก็เรียกว่าต้องการผลใหญ่ สวรรค์ไม่ปรารถนาก็ได้ แต่ว่าถ้าเราต้องการไปสวรรค์เนี่ยเราต้องระลึกถึงบุญได้ก่อนสิ้นชีวิต ก่อนสิ้นชีวิต คนทำบุญไว้มาก แต่ก่อนสิ้นชีวิตเราระลึกถึงบุญไม่ได้ ก็จะไม่ได้ไปสวรรค์นะ ถ้าห่วงลูก ผูกพันอยู่กับลูกกับหลาน จิตก็วนเวียนอยู่กับลูกกับหลาน บางทีบางครั้งก็รอให้ลูกแต่งงานจะได้ไปเกิดด้วย รอไปลูกไม่แต่งงานสักทีบางทีก็ไม่ได้แต่งงานซ้ำบางทีลูกทำหมันซ้ำก็จะไปเกิดเป็นพยาธิตัวตืดกินขี้อยู่ในท้องเพราะต้องการจะเกิดกับเขา บุญมีนะแต่ก็จะไปเกิดเป็นพยาธิตัวตืดกินขี้ในท้อง เหมือนยกตัวอย่าง พระเจ้าอโศกมหาราช บูรณะปฏิสังขรณ์วัด 84,000 วัด ได้ทุ่มทุนส่วนพระองค์สร้างเจดีย์ อย่าลืมว่าสร้างเจดีย์บุญมหาศาลนะเจดีย์บรรจุสารีริกธาตุของพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าสร้างถูปานาบุคคล ในวัดต่างๆ 84,000 วัด จึงสร้างเจดีย์ 84,000 มหาเจดีย์ พวกเราสร้างเจดีย์ได้สักเจดีย์หรือยัง ยังไม่ได้ เพิ่นบูรณะวัด 84,000 วัดของเราบูรณะได้กี่วัดแล้ว ฮะ ได้10หรือยัง ยังไม่ถึงเลย
ไม่เคยทำ
แต่พอจะสิ้นชีวิตพระองค์ห่วงทรัพย์สมบัติในคลังห่วงเงิน ไปเกิดเป็นงูเหลือมเฝ้าทรัพย์เห็นไหม ทำไมเป็นอย่างนั้น เหมือน นางมัลลิกามหาเทวีของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย เป็นผู้ตั้งปณิธานปรารถนาพุทธภูมิ ทำบุญ ก็ตั้งปณิธานปรารถนาโพธิสัตว์โพธิญาณ ผู้ปรารถนาพุทธภูมินี้เรียกว่าโพธิสัตว์ ที่เราโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยคือผู้ตั้งปรารถนาพุทธภูมิ เข้าใจบอก ยังไม่ถึงความเป็นอริยะถ้าเป็นโพธิสัตว์นี่ยังเป็นอริยะไม่ได้ ท่องเที่ยวเปลี่ยนว่ายตายเกิดเหมือนพวกเรานี่ยังมีโอกาสตกนรกได้เหมือนพวกเรานี่แหละทำกรรมชั่วก็ตกนรกได้ แต่ในชาติที่เพิ่น ทำกรรมดีก็มีอยู่ชาติที่ทำกรรมดีมากก็ดีก็ไปเกิดสวรรค์ นางมัลลิกามหาเทวีนี่ จึงเป็นคู่บารมีของพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าทำนายแล้วนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ปรารถนาพุทธภูมิ เธอจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าหลังจากพระศรียเมตไตรไปอีก หนึ่งอสงไขยมหากัป พระศรียเมตไตรจะกลับหน้าเนี่ยจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ส่วนพระโพธิสัตว์ที่ชื่อว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยต่อจาก พระศรียเมตไตรไปอีกหนึ่งอสงไขยกัป อีกนานมากนะ คือหลังจากพระพุทธเจ้าศรียเมตไตรตรัสรู้แล้วเนี่ย ถ้าใครไม่สามารถ เข้าถึงสรณคม หรือใครไม่สามารถ เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีหรืออรหันต์ในยุคของพระองค์นะ ธรรมของพระองค์ก็ทำแบบพระพุทธเจ้าเรานี่แหละไปสอนทำอันเดียวกัน เพราะกิเลสตัวเดียวกันโกรธเหมือนกันพระพุทธเจ้าข้างหน้าก็โกรธเหมือนกัน ถ้าใครพลาดจากธรรมแล้วจะต้องท่องเที่ยวอีกยาวนานถึงหนึ่งอสงไขยกัป กัปหนึ่งนานไหม คนที่รู้แล้วก็ นะได้ฟังเพิ่มนะคนที่ยังไม่รู้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง มีผู้ถามพระพุทธเจ้าว่าเอ๊ะหนึ่งมหากัปยาวนานไหม ไม่อาจจะนับจำนวนปีได้ว่าเท่านั้นล้านปีเท่านี้แสนปีเท่านี้ร้อยปีนับไม่ได้ แต่อุปมาได้ อุปมาคืออุปไมยเปรียบเทียบให้ฟัง สมมติว่ามีหลุมหนึ่ง ความลึกแห่งหลุมมันคือ1โยชน์กว้าง1โยชน์ยาว1โยชน์ลึก1โยชน์ โยชน์หนึ่งเท่าไหร่16กิโลเมตร1โยชน์เท่ากับ16กิโลเมตร หลุมลึก16กิโลเมตรกว้าง16กิโลเมตรยาว16กิโลเมตร เหมือนกล่องเนี่ย เหมือนกล่องเนี่ยกว้างยาวลึกด้านละ16กิโลเมตร ในหลุมนั่นน่ะมีเมล็ดงาใครไม่รู้จักเม็ดงาไหมใครไม่เคยเห็นยกมือ เมล็ดงา มีเมล็ดงาบรรจุเต็ม ถ้าไม่เคยเห็นเม็ดงาก็เม็ดผักกาดก็ได้ใครเคยเห็น ไม่เคยเห็นเม็ดผักกาดหรือเม็ดงาก็ได้ ในหลุมนั้นบรรจุเม็ดงาเต็มหลุมเสมอขอบปาก แล้วให้นับอายุด้วยวิธีหยิบเมล็ดงาออกคราวละ1เมล็ดทุก100ปี100ปีมาหยิบออก1เมล็ดไปทิ้ง อีก100ปีข้างหน้ามาหยิบอีก ในหลุมนั่นน่ะมีเม็ดงาจนเต็มจนหมดเกลี้ยง อายุ1มหากัปยังไม่ถึง ทีนี้1อสงไขยกัปล่ะ คือเอาจำนวนกัปนี่แหละมานับรวมกันเอา1ตั้ง เลข0ห้อยไปเนี่ย140ตัว เราลองตั้ง1ไว้แล้วก็เลข0ห้อยไป140ตัว ถ้าห้อยไป6ตัวเป็น1ล้านใช่ไหม1อสงไขยเนี่ยห้อยไป140ตัว กัปหนึ่งก็นานขนาดนี้อสงไขยไม่รู้เท่าไหร่ จะมีพระพุทธเจ้า ตรัสรู้หลังจากนั้นไป ถ้าพวกเราพลาดจากธรรมของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง เราจะต้องท่องเที่ยวอีกเนิ่นนานตลอดกาลยาวนาน ในหนึ่งมหากัป ที่ยาวนานขนาดนี้พุทธเจ้าบอกว่า มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดในหนึ่งมหากัป หากสามารถเอากองกระดูกต่อชาติหนึ่งหนึ่งมารวมกันได้ กองกระดูกของคนหนึ่งจะท่องเที่ยวในหนึ่งมหากัป เทียบเท่ากับเทือกเขาหิมาลัย กองกระดูกพวกเฮาเนี่ย หนึ่งกับถ้าเอามารวมกันได้ที่เราเกิดตายมาแล้วในผ่านมาเนี่ย เอามารวมกันแล้วเนี่ยเราท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดในกองกระดูกเท่ากับเทือกเขาหิมาลัย ใครเคยเห็นเทือกเขาหิมาลัยไหมดูแต่ในรูปเนาะ ไงวะ เอาแล้ว ลองกระดูกคนตายในญาติเนี่ยที่เราไปเอามาใส่ขวดโหลเนี่ยมันเยอะไหม แล้วเท่าไหร่ถึงจะได้เท่าเทือกเขาหิมาลัยเอา ฮะ นานไหม เยอะนะเราท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดมานี่มันเยอะมากเยอะมาก ถ้าต้องการจะหาทางพ้นได้ เราต้องแม้เราจะท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่กิเลสของเราไม่หมด กิเลสที่จะพาให้เราทำกรรม แต่พระเจ้าจึงว่าให้ละกรรมชั่วซะเพราะทำกรรมชั่วเนี่ยมันจะไปเกิดนรก เปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานหรือถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็ลำบาก นะพระเจ้าจึงให้ละกรรมชั่วแล้วมาหันมาทำความดีชาวพุทธจึงนิยมทำความดีเพราะได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ทีนี้พระเจ้าประเสนที่โกศลนะ ได้มเหสีชื่อว่านางมัลลิกา นะพระองค์ศรัทธาในพุทธศาสนาแต่ไม่บรรลุธรรมเพราะปรารถนาพุทธภูมิ จึงได้ขอพระพุทธเจ้าว่า ขอสั่งสมบารมีเพื่อต่อพุทธภูมิในการเบื้องหน้าจะตรัสรู้เหมือนพระพุทธเจ้า จึงมอบให้พระพุทธเจ้านี่มอบพระภิกษุให้มาฉันที่วังวันละ500รูป ทุกวันวันละ500รูปเพิ่นทำบุญขนาดนั้นนะทำบุญเยอะ แต่หน้าที่ของพระองค์ที่จะทำบุญเนี่ย มันทำไม่ได้ทุกวัน เพราะว่าพระองค์เป็นมหากษัตริย์ต้องไปราชการตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างไปดูแลประชาชนตรงนั้นบ้างจึงมอบภาระในการถวายทานให้แก่นางมัลลิกาเป็นมเหสี มัลลิกาก็ยินดีกับทาสกรรมกรบริวาร ทำกับข้าวถวายแล้วก็ไปนั่งถวายทาน เป็นตัวแทนในการถวายทาน กับสาของสามีใช่ไหมล่ะ ถือว่าเป็นของสามีก็เหมือนของตนด้วยนั่นแหละ ถวายทานทุกวันวันละ500แต่พอถึงวันจะสิ้นชีวิต พระนางไม่ได้นึกถึงบุญเห็นไหมมีบุญอยู่นะแต่ไม่ได้นึกถึงบุญ นึกถึงบาปอกุศลที่พระนางได้เคยกระทำและปกปิด พระราชาไว้ นึกละอายใจตรงนั้นพอตายไปตกนรก เอาบุญหลายคือตกนรกเอาก็จิตไปตวัดนึกถึงบาป เห็นไหม นั่นเป็นอย่างนั้น มีเนื้อหาในพระไตรปิฎก มีโยมคนหนึ่งพอจะตายนี่ห่วงเมีย พอห่วงเมียแล้วไปเกิดเป็นหมาในบ้านเจ้าของ วิ่งตามก้นเมียอยู่นั่นแหละเขาจะบอก ระวังให้ดีนะ ถ้ามีบุญนึกถึงบุญน้อมจิตไปสู่กุศลแต่ถ้าเราฝึกจิตบำเพ็ญภาวนา ก่อนจะสิ้นชีวิตน้อมคิดพิจารณากายคตาสติพิจารณาขันธ์ห้าว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ก็อาจจะบรรลุธรรมได้เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาพุทธศาสนาให้ดีๆ จิตน้อมพิจารณากายให้เป็นและพิจารณาแบบไหน จึงจะมีโอกาสบรรลุธรรมในขณะสิ้นชีวิตพระเจ้าเรียกว่าสัมมาสีสีสัมมาสีสี แม้แต่ยกตัวอย่าง อุบาสกในผู้ศาสนาที่อุปถัมภ์ศาสนา ที่พระเจ้าสรรเสริญว่าเป็นอุบาสกผู้เลิศในการอุปถัมภ์ศาสนาก็คืออนาถบิณฑิกาเศรษฐี ได้ฟังเทศน์บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน มีศรัทธาอย่างยิ่ง จึงได้ซื้อที่ถวายเพื่อสร้างวัด เงินซื้อที่เนี่ย นะไปขอซื้อกับนายเชษฐ์เชษฐ์นี่เป็นลูกชายของมหากษัตริย์ บอกว่าท่านเชษฐ์ ผมต้องการจะซื้อที่ ของท่านอยู่ตรงชายป่านู่นพระพุทธเจ้าต้องการป่าเด้ปลูกวัดป่าเด้ บอกว่านายเชษฐ์ว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีมีที่ดินเยอะแยะ จะมาซื้อที่กับเราทำไม และจะซื้อที่อยู่ป่านู่นอยู่ไกลที่ในเมืองเพิ่นก็มีอยู่แล้ว คงพูดเล่นมั้งก็ถ้าอยากได้ก็เอาเงินไปปูเอาแล้วจะ <laughs> อยากได้เอาเงินไปปูเอา พอได้ฟังอย่างนี้ก็ลูกมหากษัตริย์คงตัดแล้วคงไม่คืนคำว่าแล้วก็ขนเงินออกจากคลังเอาเงินไปปูบอกทาสคนใช้กรรมกรเอาเงินปู ปูได้เท่าไหร่ขายเท่านั้นเท่าที่ปูได้ เงินเยอะ ซื้อที่สร้างวัด เอาเงินไปปู พอปูแล้วได้ยินข่าวเอ้า เศรษฐี ได้ยินข่าวคนบอกโอ้โหมหาเศรษฐีขนเงินไปปูป่าปูที่ดินไปปูทำไมไม่รู้ข่าวก็ไปถึงนายเชษฐ์นายเชษฐ์ได้ยินข่าวขี่ม้าเร็วลงมากลับลงมาเอาท่านเศรษฐี เศรษฐีกำลังชี้เอาปูตรงนั้นอ่ะเอาขนตรงนี้ไปปูตรงนั้นมึงไปปูนู่นนี่ปูนู่นบอกคนใช้ไปปู ปูให้หมดจะซื้อหมดนี่แหละว่างั้น เอาท่านทำอะไรบอกว่าเอาท่านเชษฐ์มาพอดีเลยผมปูใกล้เสร็จแล้วว่าไง อ่ะท่านไปเก็บเอาเลยนะสั่งคนใช้ไปเก็บเอาเลยนะปูได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น บอกว่าอ้าวถ้าจะขายจริงๆผมก็ไม่พูดเล่นๆนั่นเนี่ยอ้าวกษัตริย์จะพูดเล่นได้ไงลูกกษัตริย์พูดเล่นได้ไง ท่านจะเอาจริงเหรอท่านมีที่ดินเยอะแยะทำไมต้องการจะซื้อ ที่นี่มันเหมาะสำหรับสร้างวัดผมจะซื้อที่สร้างวัดว่างั้น นะเป็นป่าเด้วัดป่า ท่านเชษฐ์รู้ไหมว่า พุทโธธัมโมสังโฆอุปโนโลเกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อุบัติขึ้นแล้วในโลก นายเชษฐ์ได้ยินเนี่ย ตั้งสติไว้ไม่ได้ไม่เคยได้ยิน งั้นพอก่อนเบรกก่อน ที่ปูไว้แล้วผมขายไอ้ที่เนี่ยมันเหลือนิดหน่อยผมจะเก็บไว้ ผมจะสร้างซุ้มประตูเพิ่นก็เลยสร้างซุ้มประตูแล้วเขียนว่าเชตวันวิหาร ที่ดินน่ะเป็นของนายสุทัตตะมหาเศรษฐีหรือเขาเรียกว่าอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เพราะว่าเศรษฐีนี่ให้ทานแก่คนอนาถาจึงมีคำว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเข้าใจไหม เพิ่นเป็นตั้งโรงทานให้คนยากจนยากไร้มากินเศรษฐีใจบุญมาก นายเชษฐ์ก็เลยตั้งนั้น มหาเศรษฐีเนี่ย ได้ฟังเทศน์บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน แต่พอวันจะสิ้นชีวิต มหาเศรษฐีได้ฟังธรรมจากพระสารีบุตรเรื่องการพิจารณากาย เศรษฐีได้ฟังธรรมแล้วก็น้อมพิจารณากายเห็นไหมก่อนสิ้นชีวิตเป็นพระโสดาบันแล้วนะ ก่อนชีวิตน้อมพิจารณากายแยกกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราแยกไปแยกมาพอจิต สิ้นร่างกายมันไม่ไหวจิตต้องสละกาย จิตนั้นก็เห็นกายเป็นของชักบรรลุธรรมขึ้นอีกขั้นหนึ่งเป็นพระสกทาคามีเห็นไหม เพราะนั้นก่อนสิ้นชีวิตเราสามารถเอาธรรมะมาฝึกได้ แต่ถ้าเรายังไม่ฝึกธรรมยังไม่พิจารณาไม่เป็น ก่อนสิ้นชีวิตให้นึกถึงบุญเข้าใจไหม นึกถึงบุญ เหมือนกับ ธรรมิกะอุบาสกคนหนึ่งเนี่ยเห็นไหมก่อนสิ้นชีวิต ญาติพี่น้องก็หามไปโรงพยาบาลนั้นหามไปโรงพยาบาลนี้ ในยุคก่อนนี้ให้หมอมารักษาถึงที่ หมอคนนี้ก็มาดูหมอคนนี้ก็มาดู คำดูแล้วรักษาแล้วให้ยาแล้วสายศีรษะ รักษาไปก็พวกท่านก็เสียเงินฟรีมันไม่หายแล้วทำไง บอกว่าลูก พ่อจะต้องสิ้นชีวิตแล้วละเพราะหมอปฏิเสธการรักษาใช่ไหม หมอปฏิเสธการรักษาแล้วทำไง บอกว่าพ่อมีบุญอยู่พ่อจะลึกถึงบุญ นอน คิดไปคิดมาว่า งั้นฝากให้ลูกไปนิมนต์พระมาสัก4 รูปในวัด บอกว่านิมนต์พระมาสาธยายพระสูตรให้ฟังหน่อย ลูกก็เลยรับหน้าที่ไปนิมนต์พระมา พอนิมนต์พระมาแล้วก็ พระก็ถามสารทุกข์บอกผมคงไม่ไหวแล้วผมคงสิ้นชีวิตไม่นานผมอยากฟังพระสูตร ฟังธรรมจากพระคุณเจ้าบอกพระทั้ง4 รูป พูดธรรมะไม่เป็นเทศไม่เป็นเพิ่งจะบวช ทำไง สาธยายพระสูตรให้ฟัง คือบทที่พวกเราสวดมนต์มื่นขึ้นบ้านนี่แหละ ตั้งแต่นะโมตัสสะนะฟังนะน้อมน้อมพระพุทธเจ้าแล้วก็เศรษฐีก็นอน ป่วยฟัง พอในขณะที่กำลังฟังอยู่จิตก็เคลิ้มไป ปรากฏ เทวดาในเทวโลกอยากได้เศรษฐีไปอยู่ในสวรรค์ร่วม สวรรค์มี6ชั้นชั้นจาตุมหาราชิกา ดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตีสวรรค์มี6ชั้นนะ เป็นรถม้า คันงาม ระยิบระยับมีแสงสว่างรุ่งเรืองมีเทพสารถีนั่งขับอยู่ เรียก ท่านเศรษฐี มาอยู่กับสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกากับเรา คนมีบุญเช่นท่านควรมาอยู่กับเราเราอยากได้เถอะหน้าเทพเทวดาอย่างท่าน ชั้นดาวดึงก็เรียกยามาก็เรียก จะไปสวรรค์ชั้นใดล่ะปะนี่ฮะ มันหลายชั้นเนี่ยมาเลิกมาเอียกมาเอิญ บอกว่าเอ้ยหยุดหยุดหยุดท่านเทวดาหยุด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 ก่อนพอพอพอหยุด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 พระกำลังสวดอยู่เอามาบอกเขาหยุดจังไดปะเนี่ย พระก็เลยนึกว่าเศรษฐีบอกให้หยุดสวด ก็เลยเมื่อกี้เห็นว่ามาสวดแล้ว เมื่อกี้ให้เราสวดสาธยายให้ฟังแต่คราวนี้มาบอกหยุดเพราะมันละเมอละเด้มัน ใกล้ตายแล้วมันละเมอนะเห็นไหมบางคนละเมอร้อนนะร้อนร้อนบางคนละเมอมืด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 ทำไมละเมอมืด โลกันตนรกปรากฏ นรกมืดไม่มีแสงสว่างบางคนร้อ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 น เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ก็บอกบ่นร้อน อะไรจิตของเขากำลังตวัดเข้าไปถึงแดนนรกมันเลยคือมีความเร่าร้อนเกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหม บางคนนี่ จิตนึกลึกถึงบุญมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเคลิ้มมันจะเคลิ้มไป บอกว่าไหน บอกว่า พระคุณเจ้าก็เลิกสวดพอเลิกสวดเป็นยังไง ปกติถ้าพอสวดมนต์เสร็จแล้วก็พระคุณเจ้ายังไม่ไปต้องให้พรใช่ไหมแล้วก็ถวายซองก่อนมันจะนานหน่อยใช่ไหม แต่ครั้งพุทธกาลไม่มีถวายซองนะไม่มีการให้พรในขณะนั้น พอเสร็จแล้วก็พระก็ลุกไปเลย แล้วก็แกก็นิ่งฟัง เอ้าพระคุณเจ้าไม่สวดต่อผมรอฟังอยู่ ลูกก็เลยเขย่าขาก็พ่อบอกให้เลิกพระก็หยุดแล้วพระก็ไปแล้วเอ้าพ่อไม่ได้บอกให้พระมันหยุด บอกอะไรหยุดล่ะเทวดาไง นู่น มีรถ6 คันมารอเอาพ่อว่างั้น พ่อเขาบอกต่างคันต่างเขาเรียกมันก็กวนฟังเทศกวนฟังเสียงสวดมนต์ ก็เลยบอกให้เขาหยุดทางนู้นไม่ได้หยุดทางนี้หยุด นี่เห็นไหม จังหวะนั้นจิตระลึกถึงบุญ จำไว้นะ คนไหนที่มีญาติก่อนป่วยใกล้ตายใกล้สิ้นชีวิตนิมนต์พระไปสาธยายพระสูตรให้ฟังได้ จิตจะเกาะกุศลก็จะบอก แต่ส่วนมากพวกเรานิมนต์พระไปตอนไหน ตอนตายแล้ว ก่อนตายไม่นิมนต์ไปนะใช่ไหม แต่ในครั้งพุทธกาลเขาจะนิมนต์ไปก่อนตายอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็นิมนต์ไปก่อนตายก่อนสิ้นชีวิตพระสารีบุตรไปเทศให้ฟัง จนเข้าใจเอาเนื้อหาธรรมะพิจารณาต่อ สิ้นชีวิตเลื่อนภูมิจากโสดาบันเป็นสกทาคามี ธรรมิกาอุบาสกนิมนต์พระไปสวดก่อนตายพอพระตายปุ๊บบอกฝากลูกถามลูกว่าเมื่อพระไปแล้วก็ดีแต่ว่ามีสวรรค์มารอแล้ว ถามว่า จะให้พ่อเลือกเอาสวรรค์ชั้นไหน ถามลูกเด้ บอกว่า พ่อ พระพุทธเจ้าสรรเสริญสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ใช่ไหม งั้นพ่อจะไปสวรรค์ชั้นดุสิต ว่าแล้วก็ อธิษฐานลูกเอาพวงมาลัยมาสิพ่ออธิษฐานให้เทวดาเนี่ยมารับเอาพวงมาลัย ในสวรรค์ชั้นดุสิต พอเอาพวงมาลัยมา ธรรมิกะนอนป่วยอยู่ก็ยื่นว่าขอเชิญสวรรค์ชั้น ดุสิตมารับเอาพวงมาลัยนี้ข้าพเจ้าไปอยู่บนในสวรรค์ชั้นดุสิตที่อยู่เดียวกันกับท่าน เทพสารถีก็เลยมารับเอา ภูมิทิพย์คนผันมองไม่เห็นเห็นแต่พวงมาลัยลอยขึ้นไปใช่ไหม ลอยขึ้นไปแล้วไปค้างเติ่งอยู่นู่นค้างอยู่นิ่งๆเขาเอาไปเกาะไว้ในงอนรถไถงอนรถทิพย์ค้างเติ่งอยู่ นั่นแหละพ่อจะไปรถคันนั้น ว่าแล้วก็เงียบเลยเสร็จไอ้อนาถบิณฑิกาเศรษฐีเงียบคือสิ้นชีวิตนะตุยภาษาเราตุย <laughs> รู้จักตุยไหม สิ้นชีวิต หลังจากนั้นเนี่ยพ่อลูกก็มองดูพวงมาลัยก็เคลื่อนไปในกลางนภาอากาศหายลิบเล็กไปเล็กไปหายลิบไปเลย เข้าใจไหม นี่จิตเกาะกุศลก่อนสิ้นชีวิตถ้าระลึกถึงบุญจะไปสวรรค์เราเลือกเกิดได้เข้าใจไหมไม่ใช่เลือกไม่ได้นะ เนี่ยพวกเราเนี่ยทำบุญกุศลเนี่ยถ้าคิดว่ากิเลสยังไม่สิ้นกูจะจองสวรรค์ชั้นนี้คิดอย่างนี้อยู่เสมอ พอสิ้นชีวิตจะไปสวรรค์ชั้นนั้นจริงๆเข้าใจไหม ไปเลือกเอาเด้ออยากได้สวรรค์ชั้นไหน